ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่โค้งสุดท้ายสไตล์พี่น้อยนะครับผมครับรัฐบาลไทยนะครับผมของงวดวันที่ หนึ่ง เดือนสิบนะครับเพื่อนๆครับ ครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับว่าสำหรับงวดนี้นะครับพี่น้อยให้เด่นตัวไหนนะครับชุดเด่นมากนะครับชุดเด่นมากพี่น้อยให้สองชุดเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ ชุดแรกนะครับผม ครับ แปด สามนะครับผมแล้วก็ ครับศูนย์เก้านะครับผมครับสองชุดนี้นะครับเป็นชุดเด่นมากนะครับมาดูชุดรองกันนะครับชุดรองให้ไว้ให้ไว้สี่ชุดนะครับเริ่มกันที่นะครับชุดแรกนะครับผมก็คือ ครับแปดเก้านะครับผม แล้วก็ ครับเก้าสามนะครับผม แล้วก็ ศูนย์สาม ครับผม และอีกชุดหนึ่งก็คือครับ สองเก้านะครับเพื่อนๆ ครับตามนี้นะครับมาดูกันที่เลขสามตัวนะครับเลขสามตัวสำหรับงวดนี้นะครับพี่น้อยให้ ครับก็คือชุดแรกนะครับผม สี่แปดสามนะครับผม ครับแล้วก็ เจ็ด แปดสามนะครับผม แล้วก็สี่ ศูนย์ เก้านะครับผมแล้วก็ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับผมตามนี้เลยนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับให้เพื่อนเพื่อนตัดสินใจเอานะครับ ถูกใจก็จัดนะครับผมขัดใจก็ผ่านนะครับ ครับ แต่ที่แน่ๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับชอบผลงานกดติดตามไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้โค้งสุดท้ายสไตล์พี่น้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ